แล้วมันค้าง driver อะไรวะ
หึ
แล้วมันค้าง driver อะไรวะ
ไม่รู้
ให้เขาดูอย่างเงี้ย
อืม
ไอ้จริงๆอ๋อมันมันต้องเอาของเขามาลงไง
อืมมันหาเองอะแหละ
มึงตัวมันหาไม่เจอ
อันนี้หาเจอ
เนี่ยไม่ปลดหาไงวะแป๊บเดียว
โอ้โหมันไม่แป๊บเลยถ้ามันทุกเครื่องอะ
ไม่น่าไม่น่านี่หรอกน่าจะเหมือนกันหมดแหละน่าจะติดตัวเดียวหมดอ่ะ ห้าหกแปดสิบ